สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนวิชาสังคม ป สี่ ภูมิศาสตร์นะคะ เอ่อ ข้อหนึ่ง การสร้างบ้านเรือน ภาคใต้นิยมปลูกบ้านโดยมีตีนเสารองรับแทนการขุดหลุมฝังเสาลงดินเพราะอะไร ข้อกอป้องกันบ้านเอียง ข้อขอสวยงาม ข้อคอดินชื้นเสาจะผุและกันน้ำกัดเซาะ ข้องอถูกทุกข้อ อ่า ลอง ลองทำดูนะคะ คำตอบที่ถูกข้อคอควายค่ะ เพราะว่าภาคใต้เนี่ยบ้านเขาจะใกล้แม่น้ำลำคลองนะคะ ก็นิยมทำตีนเสารองรับเพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะ รวมทั้งเอ่อกันมดปลวกนะคะ แล้วก็ยังพอสามารถที่จะยกย้ายได้ ข้อสองนะคะ ข้อใดเป็นอาหารพื้นเมืองของทางภาคใต้ ข้อกอไก่แคบหมู ข้อขอไข่น้ำพริกปลาทู คอควายแกงเหลืองงองู ถูกทุกข้อ ค่ะ ทดลองดูนะคะ คำตอบที่ถูกคือข้อคอควายแกงเหลืองค่ะ คนใต้บางทีก็เรียกเรียกเป็นแกงเหลืองหรือแกงส้มนะคะ เครื่องแกงเนี่ยเขาจะใส่พริกขี้หนูแดง ขมิ้น เกลือ กระเทียมกะปิ น้ำมะขามนะคะ ส่วนแกงส้มเนี่ยถ้าเป็นภาคภาคกลางเนี่ยหลักๆเราจะใส่หอมแดงแทนกระเทียมนะคะ แล้วก็ไม่มีขมิ้น ข้อสาม ข้อใดเป็นไม่ได้เป็นอาหารพื้นเมืองของทางภาคเหนือ กอไก่แคบหมู ขอไข่ ผัดสตอกะปิกุ้ง คอควายไส้อั่ว งองูน้ำพริกหนุ่มนะคะ ค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ คำตอบที่ถูกคือข้อขอไข่ ผัดสตอกะปิกุ้งค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของทางใต้เลยนะคะ ไม่ใช่ภาคเหนือนะคะ ข้อต่อไปข้อสี่ ข้อใดเป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการทานอาหารในท้องถิ่น กอไก่สดใหม่ ขอไข่หาซื้อง่าย คอควายราคาแพง งองู ถูกทั้งกอและขอค่ะ ลองดูนะคะคำตอบที่ถูกคือข้ององู ถูกทั้งกอและขอค่ะ สดใหม่ด้วย หาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ห้า ข้อกระคนภาคกลางนิยมปลูกบ้านใต้ถุนสูงเพราะเหตุใด กอไก่ใช้เก็บพืชผล ขอไข่ป้องกันสัตว์ป่า คอควายป้องกันน้ำท่วม งองู ถูกทุกข้อนะคะ ลองดูนะคะ คำตอบที่ถูกคือข้อคอควายค่ะ ป้องกันน้ำท่วมค่ะ ค่ะ อ่า วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ